สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วกับรุ้งนภาหลานยายดีครับมาพี่น้องมื้อนี้ได้ตำบักหุ่งนะครับเกี่ยมกับ นี่เลยครับหมึกไข่นะครับพี่น้องป๊าด ไปหาหมึกไข่อยู่ตลาด นะครับ มาพี่น้องผักแกล้มก็สิมีนี่ครับบ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่าก็เอามากิน บักพริกใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง พี่น้อง หมึกไข่ แน่นท้องพี่น้องนะ มื้อนี้ได้หมักสะตอ มาแกล้มนำพร้อมพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเคยกินพริกใหญ่ปะ บักหุ่งตำเอง แซ่บ สุดยอด บ่ได้กินดน แน่นจนฮอดหาง ปลาหมึก หมึกไข่ ยังบอกว่า เป็นโตพี่น้อง แซ่บ <coughs> กินกับหมากสะตอเนี่ยโคตรแซ่บพี่น้อง กินคือสิบ่เบิดพี่น้อง หลายโพด กินผู้เดียว เอ้า พี่น้อง <coughs> สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องรุ้งนภาหลานยายดีนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ตำบักหุ่งแกล้มกับปลาหมึกไข่ จบเพียงเท่านี้ มื้อหน้าจะมาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ